สบาบ้านี้เธอเพื่อส้มมีมีข้าวข่าวที่น่าสนใจนํามาฝากมาตอนอีกเส้นเก่าเส้นเคยเอาก่อนเฮาสิไปเบิ่งข้าวขาวเกี่ยวกับทานรัฐมนตรีกระทรวงเพนการในการลงทตื่นของสซเวียตนามที่เพิ่นในยี่ยมย่มเพียงจันโดจิสติกพรักหรือว่าทาบกทานะแรงเขามาเบิ่งเกี่ยวกับการแจงการเกี่ยวกับการยุดการขนส่งรถไฟเที่ยว484ทสัวข่าวอิงตามการได้งานจากบริษัทรถไฟลาวจีนในฮูว่า การแจงการเกี่ยวกับการยุดการขนส่งรถไฟเถียวด4 8ทับือว่าเป็นการยุดบริการส่วข้าวในเมื่อวันที่เส้าหามีหน้าสองพนนี้ทีบริษัททางรถไฟเล่าจีนจำกัดเพื่อนก็ได้ออกแจงการเกี่ยวกับการยุดการขนส่งรถไฟเถวีแปดซีทับเป็นการส่วข้าวถึงผู้โดยสารทีหักแพงทุกท่านอิงตามความจำเป็นของการควบคุมและสกัดกั้นการแพร่ระบาดของพยาธิโควิด -19 และการปรับปรุงแดกเปลี่ยนพนักง,งานบริการรถไฟในระหว่างวันที่28หา๓๐เอสมีน้า๒นี้รถไฟขนส่งผู้โดยสารนคนวิ่งจันหาหารวงระบางเถว๔๘ซทับ 3, แมนจะได้ยุดการขนรส่งโซข้าวทางบริษัทต,ต้องขออภัยในความบกสรวมมณทีตรีด้วยผมเดียวกันนี้ทางบริษัทก็ได้กล่าวแสดงความขอบใจมันยังทานผูน้โดยสารทุกทานที่ให้การสนับสน,นุนรถไฟเหล้าจีนตลอดมาก จะวันนี้เข้าไปบึงเขาข้าวเกี่ยวกับฐานรัฐมนตรีลมตอของโซโซเวียตนามิทยเยี่ยมยา่มเขียนทาบกฐาน่าแรงลองมตอตหรือว่ารัฐมนตรีกระทรวงแผนการและการลงทุนโซโซเวียตนามเยี่ยมยา่มด้านสก,กลสินค้าทาบุกฐาน่าแรงวันที่3มีนา2 0 2 2ฐานเวียจิงหยงรัฐมนตรีกระทรวงแผนการและการลงทุนโซโซเวียตนามประธานคณะกรรมการหัวมือ เวียดนามลาาพร้อมโดยคณะในเยี่ยมยามดานสากลสินค้าทาบกฐานาแรงและเขตโูจิสติกนครนิวิงจันโดยการตอนทับของทานจันท่อนสิทธิไ้ประธานบริษัทเวียงจันดลจิสติกพาร์คจำกัดมีผากส่วที่เกี่ยวของเขา่วมทานจันท่อนสิธิไ้ในรายงานเกี่ยวกับความเป็นมากของดานซากลสินค้าทาบกฐานาแรงและเขตโูจิสติกนะครนิวิงจันวา เป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาโลจิสติกลิงหรือว่าทิปโปแอที่รวมมี4โครงการใหญ่คือ 1. โครงการทาบกฐานแรงและเขตโลจิสตินกคนครวิงจันทร 2. ท่าเรือวุงอานโซซเวียดนาม 3. เส้นทางรถไฟเล่าเวียดนาม 4. โครงงานผลิตไฟฟ้าด้วยทานหิน2,000เมกะวัตต์ที่แขวงคำมวน โครงการพัฒนาทาบกทัน่าแรงสร้างคืนเพื่อพัน,นุ์ขยายนโยบายของรัฐบาลแห่งซปโซปลาวในการหันเปลี่ยนสปปบลาวให้เป็นศูนย์กลางแห่งการเสื่อมจอดและเสื่อมโยงของอนุภาคผื้นและสากลซึ่งจุดที่ตั้งยุทธศาสตร์จะ่เหตุหนาทีเป็นศูนย์กลางของการขยายการขาระบางอาเซียนซปโซปจีนและเอ,อรเบโดยนำใส่โครงการสิทธทางรถไฟเล่าจีน ครงการทาบกทานาแรงและเขตโัจิสติกนาโคลนิจันต่างอยู่เขตที่สำคัญและมีพื้นที่กว้างขวางถึง3หอย8 2เฮกตาร์ are, เป็นแรงลง,งทุ้นที่น่าสนใจที่สุดแห่งหนึง่งที่อำนวยความสะดวกบอกว่าจะเป็นทั้งด้านโครงหางผื้นฐานทั้งด้านการคมนาคมที่มีการเสื่อมต่อกับทาบกเส้นทางรถไฟล่าไทยและเส้นทางรถไฟล่าจีนทางหวงแห่งศาสตร์สนามบิน และสาม,มารถเชื่อมต่อกับท่าเรือวุงอางโซโซเวียตนามในอนาคตในโครงการนี้เป็นเขตโดจิสติกครบวงจรองของนครลุวิงจันเพียงแห่งเดียวที่รวมเอาหาเขตสําคัญไว้ในจุดเดียวคือ 1. นสางเก็บน้ํามัน 2. เขตโดจิสติกมีบรรดาบริการลักเซนการบริการสางเก็บหักษาสินค้าแด้สูวนแจกใยสินค้าผ่านสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ 3. เขตการค้าเซดี จะมีผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเขตเทคโนโลยีเขตสำนักง,งานของการพื้นที่ตึกอาคารสำหรับกิจกิจขนาดน้อยและขนาดกลางเขตสินค้า 4. ท่าบกทานนแรงเป็นศูนย์กลางเคียนไทยสินค้าเป็นด่านสากลสำหรับการขนส่งสินค้าเขาออกผ่านแดนโดยมีบรรดาองค์ประกอบของระบบสาภาษีทีประเภทต่างๆคบวงจร 5. เขตผลิตและปรุงแต่งสินค้าเพื่อส่งออก เป็นเขตที่ท่านสมัยมีสภาพแวล้อบในการดาเนินธุรกิจที่สามารถแข่งขันได้และสามารถกลายเป็นซนยนกลางส่งออกสินค้าไปสู่ตลาดอาเซียนและทั่วโลกเขตผลิตปรุงแต่งสินค้าเพื่อส่งออกจะเป็นจุดหมายปลายทางพิเศษแก่บรรดาบริษัทส่งออกไม่ผักเพื่อนที่ต้องการเคลื่อนย้ายการผลิตไปสู่จุดยุทธศาสตร์ที่จะช่วยให้การลดตน้นทุนของการขนส่งและเวลา นอกจากนี้แล้วทานัฐรมตีก็ส่วงแผนการในการลงทุนเวียดนามทานเงวจีหวงได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะสนับสนุนโครงการเล่าโลจิสติกลิงก์ซึ่งจะช่วยให้โซบป,ปเล่าทีโบมีทางออกสู่ทะเลสามารถเข้าถึงท่าเรือนำเลิกในเวียดนามได้สำหรับโครงการทาบกทานแรเลแมนส่วนหนึ่งของโครงการเล้าโลจิสติกลิงก์ที่ได้เปิดให้บริการในมันทซีท่านวาในปี2 0 2พิที่ผ่านมา โครงการ ok ทาบกทาหน้าแดงมีมูลค่าการกกรอสางเจ็ดหอยสาเจ็ดลานดราสารัฐนะครับการพัฒนาโดยการจัดหาเงินทุนจากธนาคารโลกนอกจากนั้นโครงการยังได้มีการเชื่อมต่อกับเส้นทางรถไฟลาวไทยและทางรถไฟลาวจีนซึ่งสามารถไปถึงตลาดเออโรปได้สำหรับ ok ทาบกทาหน้าแดงแมนเป็นลานไสเดียนซาก,กลขนส่งสินค้าแต่เป็นทาเฮือทางบก ok ที่สาคัญในการขนส่งสินค้าโดยเฉพาะแมนประเทศบานไก่เฮือนเคียง ระหว่างไทยกับจีนเพื่อสุกอยู่โครงรางการเชื่อมต่อนักลงทุนเล้าเจ้าหัวมือกับอิหกิรสันน้ำของเวียดนามในเบื้องต้นในม,มีการก่อสร้สางเส้นทางรถไฟเวียงจันทร์วง,ง,ง,งอ่างแห่งทัมอิสระวางเล้าและเวียดนามเพื่อเชื่อมต่อทากำปันไปถึงเมืองทางแขวคํามวนและนอกจากนั้นในอาทิตย์ที่ผ่านมานี่กลุ่มบริษัท FLC และนักลงทุนเล้าในลงนม้มในบทบันทึกความเข้าใจเกี่ยวกับการหัวมือ ก่อสร้างเส้นทางรถไฟโดยนักลงทุนเล่าคาดว่าจะเริ่มก่อสร้างเส้นทางรถไฟในเล่าในถ่ายปีนี้อีก2องโครงการของลาวโลจิสติกส์ลิงค์คือรงงานไฟฟ้าทาร์ฮีนขนาด2 0 0 0เมกะวัต์ที่วางแผนไว้ซึ่งจําเป็นต้องนําเขาทานยินจํานวนลายเพื่อปอดให้กับรงงานคาดว่าในอีกาปีข้างนาจํานวนตู้คอนเทนเนอร์ที่ขนส่งผ่านเล่าจะสูงถึงหาล้านตู้ โดยในจํานวนนี้จะมีการเคลื่อนย้ายตู้คอนเทนเนอร์หนึ่งจุดหาลานตู้ผ่านทางรถไฟและท่าเรือวุนอานการขนส่งสินค้าผ่านทางท่าเรือร่วมถึงจากภาคอีสานของไทยไปที่ตลาดเอเชียขนาดใหญ่เซินจีนสาธารณรัฐเกาหลีญี่ปุน่นในฮ่องกงถือเป็นทางเลือกที่คุม้มค่าสินค้าจากเวียดนามที่จะส่งไปที่ตลาดอาซีตะวันออกเฉียงใตจะได้รับอํานวยคูรมสะดวกอย่างลวงหลาย นอกจอาทั้งสองประเทศระวางเล่าละเวยดนามจะได้รับผลประโยชน์อย่างล่วง,งไหลจากโครงการเสียมต่อน,นี้จากท่านผู้ส้มนี่ถือว่าเป็นข่าวขา,วขาวที่นํามาฝากมาตอนโดยเฉพาะแมนทานนายกรัะมนตรีแผนการในการองทุนของโซ,โซเวียตนามก็ได้ให้คำมั่นสัญญาที่จะให้เอาจริงอาจังเกี่ยวกับเรื่องการสนับสนุนให้โครงการนี้เกิดขึ้นผมพบกับเจสาดากการที่ตามทับส้มสบายดี ขอบใจที่ทานติดตามรับส่มขอบใจที่ทานกด Subscribe YouTube ขอบใจที่ทานกดติดตาม Facebook Page ติน่อย Channel